สวัสดีครับ ผมตี้กรกฎชีวสุนทรครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่น ชั้นปีที่สี่ครับ คุณผู้ชมครับ ในมุมมองของผมนะครับ
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่า
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่านะครับ ทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความฝัน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น ผู้ใหญ่ ล้วนแล้วแต่มีความฝันเป็นของตัวเองทั้งนั้น อยู่ที่ว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ย อืม นั่นแหละครับ <laughs>
อืม
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยมีความฝันเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น แม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความฝันกันทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าความฝันนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้มันเป็นจริงขึ้นมา ความฝันที่จะทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้นะครับ อย่างแรกเลยครับที่จะต้องทำคือตื่นครับ ตื่นจากความฝันตรงนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะสานความฝันนั้นให้เป็นจริงได้ครับ และจะมีสักกี่คนครับที่สามารถทำความฝันนั้นให้เป็นจริงได้ อย่าท้อครับกับอุปสรรคที่ผ่านมา อย่าท้อนะครับ อุปสรรคที่เราประสบปัญหามา เพราะปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นและ
เพราะเพราะปัญหาเหล่านั้นทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น
อดทน
ยิ่งเราเจอปัญหามากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเราเจออุปสรรคมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเราผ่านอะไรมากขึ้นเท่าไหร่ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรที่เราแก้ไขปัญหาไม่ได้ หากเราคิดจะแก้ แต่ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ เพราะเราคิดจะหนีปัญหา เราจึงไม่ได้แก้มัน
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ อะไรนะ ผม ผมลืมแล้ว คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่า โอเค คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่านะครับ ทุกๆคนเนี่ยมีความฝันเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น แม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความฝันนะครับ แต่ว่าความฝันเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นจริงขึ้นมาได้ยังไง สิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำเนี่ยคืออะไร เราต้องตื่นจากความฝันนั้นก่อนครับ และจะมีสักกี่คนครับที่สามารถทำความฝันนั้นให้เป็นจริงได้ หลายๆคนนะครับเจออุปสรรคแป๊บเดียวเนี่ยก็ล้มเลิกไปแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีความพยายาม ไม่มีความพยายามที่จะไปต่อ ติดติดตรงนี้ตลอดเลยครับพี่
เอ้ย
คุณผู้ชมครับ ทุกๆคนนะครับล้วนแล้ว คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความฝันเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น แม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความฝันนะครับ แต่เราจะทำความฝันนั้นเนี่ยให้เป็นจริงขึ้นมาได้ยังไงนะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ยเราต้องตื่น ตื่นจากความฝันนั้นก่อนเพื่อที่จะ ไปตามความฝันต่อไปนะครับ แต่ความฝันเหล่านั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เราจะต้องเจออุปสรรคหลายอย่าง เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตเราเนี่ยไม่เจออุปสรรคอะไรเลยเนี่ย และคำว่าอุปสรรคมันจะไปอยู่ตรงไหนของชีวิตครับ ผมนะครับเป็นคนหนึ่งที่ ฝันที่อยากจะเป็นหลายๆสิ่งหลายอย่าง และวันนี้นะครับ ผมจะมาตามความฝันของผม ไม่รู้แล้วคิดไม่ออก ไหลลื่นไหลลื่นแล้วก็ตัน
เปิดรายการมาพร้อม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่
Perfect Guide
ไกด์ไกด์
ไกด์
สวัสดีครับ ขอ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญ สถานที่ที่น่าไป และสถานที่ที่จำเป็น ทุกตรอกซอกซอยหลืบรูทั่วเนื้อดูอะไร <laughs> ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพามัวอะไรตะกี้ตะกี้จะไปด้านนี้แล้ว
Perfect Guide
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญ สถานที่ที่จำเป็น
สถานที่ที่น่าไป สถานที่ที่สำคัญ สถานที่ที่น่าไป และสถานที่ที่จำเป็น
และสถานที่ที่จำเป็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญ สถานที่
รายการที่พาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำ
หาแนะนำ
ในประโยค สถานที่ที่สำคัญ สถานที่ที่น่าไป และสถานที่ที่จำเป็น สถานที่
ที่
ที่จำเป็น ทุกตรอกซอกซอยหลืบรูทุกอณูเราจะพาคุณไป
อยู่และ ไป
เราจะพาคุณไปเพราะเราเรา
เพราะนี่คือรายการ
เออเปลี่ยนละเราจะพาคุณไปเพราะนี่คือรายการ Perfect Guide ไป อ่ะเปิดรายการสามแล้วก็ค่อยๆไหว้นะครับเปิดรายการกับปิดรายการไหว้ต่างกันเปิดรายการก็คือ สวัสดีครับ
ซึ่งเอาใหม่ติดติดตรงนี้อีกแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะ เอาใหม่
ค่อยๆไหว้นะดู
ครับ
สวัสดีครับมองกล้องสบตากล้องแวบแรกนะ สบตากล้องแวบแรกพูดคือ มือจะอยู่ฝั่งซ้ายของพี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน
ขึ้นมา สวัสดีครับ
ของตี้ทำยังไงอะพี่
ของเราสวัสดีครับคือเราขึ้นมาพอดีปุ๊บแต่เรารีบไหว้นิดนึงช้านิดนึงมอง
ช้ากว่านี้ครับ
อ่าดูดูสายตาของพี่ชิดนะครับเดี๋ยวพี่ก็ตีว่าตีว่าเราเป็นพี่ชิดอ่ะเราเป็นกล้องคือพี่ชิดจะมอง มองกล้องปั๊บ สวัสดีครับคือจะต้อง
อ๋อตี้อย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาเลยแบบไม่มีจังหวะนะฮะ
อ่าใช่นิดนึงแต่ว่าเราเว้นเว้นสักประมาณสัก ศูนย์จุดห้าวินะครับ
ครับ
มองกล้องสักศูนย์จุดห้าวิ แล้วมือกล้องขึ้นไป แต่ว่าเมื่อกี้เป็นการสวัสดีครับ สวัสดีครับอย่างนี้เลยคือเราจะพูดประมาณว่าเราขึ้นมาปุ๊บเราพูดทันทีแต่เราก็พูดทันทีก็ถูกแล้วแต่ว่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งวิหนึ่งจุดเจ็ดเก้าวิก็สวยขึ้น ลองดูลองดูค่อยๆมือพี่ชิจะคอยปรับปรับเรื่องบุคลิกเพราะว่าแต่ละคนอาจจะขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หยุดก่อนแล้วค่อยว่าแล้วค่อยพูดเนี่ยก็สวยกว่าแต่บางคน ต้องพูดระหว่างที่ขึ้นมาก็จะดูสวยกว่าแต่บางคนค่อยๆเว้นระยะเรามีการทำกันไม่เหมือนกันอยู่ที่วินัยการพูดของเรา สามสอง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide
Perfect
ลืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Perfect Guide รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลัดเลาะเสาะหาแนะนำสถานที่ที่สำคัญสถานที่ที่น่าไปและสถานที่ที่จำเป็น ทุกตรอกซอกซอยหรือรูทุกอนูเราจะพาคุณไปเพราะนี่คือรายการ Perfect Guide และวันนี้คุณอยู่กับผมตี้กรกฎชีวสุนทรรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ